เตือนคนชอบดูดวง ดูหมอดูได้ แต่อย่าเชื่อหมอดู แนะนำรายชื่อพระอริยะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบไหว้ โดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ดูหมอได้แต่อย่าเชื่อหมอดู คนส่วนมากชอบดูดวง การดูดวงนั้นดูได้ แต่อย่าไปเชื่อหมอดู ถ้าหมอดูเรียกร้องเงิน ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ถ้าการสะเดาะเคราะห์ได้ผลดีจริง ตัวหมอดูเองทำไมไม่สะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเอง ไม่ทำพิธีแก้ให้ตัวหมอดูร่ำรวยเป็นเศรษฐี หมอดูบางคนก็ชอบให้คนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วดวงดี โลกนี้คงไม่มีขอทาน อยากให้ทุกคนใช้สติ บางคนก็ไปทำศัลยกรรมใบหน้าใหม่ ถึงจะเปลี่ยนหน้าให้ดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น แต่ดวงก็ยังเป็นของเดิมที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ บางคนใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปดูดวง ตำรานี้ไม่มีอยู่ในหลักโหราศาสตร์ ทั้งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีน บัตรประจำตัวประชาชนมีตัวเลข สิบสาม หลัก จะผ่านไปกี่ปีมันก็ยังเป็นเลขเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าหมอดูบอกว่าลงท้ายว่าเลขนั้นเลขนี้ไม่ดี แล้วจะทำอย่างไร มันจะไม่ดีไปตลอดชีวิตหรือ หรือถ้าเลขนั้นดี มันจะดีไปตลอดชีวิตไหม สมมุติว่าไปเจอเลขท้ายที่หมอดูทักว่าไม่ดี คงต้องรีบตายแล้วไปเกิดใหม่ จะได้บัตรประจำตัวประชาชนใบใหม่ แต่ถ้าตายไปแล้วไม่ได้มาเกิดเป็นคนล่ะ ทีนี้เลยยุ่งตายห่า ขอให้เชื่อในบุญและบาปเท่านั้นก็พอ เพราะแต่ละคนทำบุญมาไม่เท่ากัน แต่ละคนทำบาปมาไม่เท่ากัน เกิดมาชาตินี้จึงเสวยบุญหรือบาปไม่เหมือนกัน การดูดวงถ้าดูเพื่อให้รู้ว่าปีไหนดวงชะตาจะดีหรือไม่ดี ถ้าคนไหนดวงไม่ดี หมอดูควรจะแนะนำให้ไปปล่อยปลาหรือถวายสังฆทาน หมอดูต้องไม่เรียกร้องเงินทองจากคนที่มาดูดวงว่าต้องเสียเงินทำพิธี เปรียบเสมือนตัวเองหิวข้าว แล้วเอาเงินไปให้หมอดูกินข้าว แล้วตัวเองจะอิ่มหรือไม่ เคยมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ให้ผมเขียนคำทำนายดวงประจำวัน ตั้งแต่คนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ผมไม่อยากจะเขียน เพราะไม่ชอบและมันเป็นไปไม่ได้ ที่ดวงควรจะเปลี่ยนทุกวันทุกเดือน พอผมปฏิเสธไป หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นก็หาว่าผมหยิ่ง จนผมต้องจำยอมเขียนส่งไป ตอนนั้นผมพิมพ์คอมไม่เป็น ต้องเขียนด้วยลายมือ แล้วส่งไปทางแฟกซ์ผมไม่มีเวลาพักเลยสักวัน ขนาดลูกๆพาผมไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัด ผมยังต้องก้มหน้าเขียนทุกวัน จนไม่เห็นตะวัน คนหาอะไรดวงจะเปลี่ยนได้ทุกวัน ผมเกลียดมากที่ต้องทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบ ไม่เขียนเขาก็หาว่าผมหยิ่ง จนในที่สุดผมก็เป็นไทย เพราะมีอาจารย์ท่านอื่นมารับไป อาจารย์ท่านนั้นเขียนเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป ส่งไปทีใช้ได้เป็นปีๆ แต่สลับวันไปมาเท่านั้นก็ใช้ได้ตลอดชีพ คนที่อ่านดวงประจำวันมีมากมาย มันก็ต้องถูกบ้างกับบางคน ตอนที่ผมเขียน ผมก็ขำ เพราะเขียนมั่วๆไปอย่างนั้นเอง พอผมหยุดเขียน มีคนเรียกร้องมามากมาย ให้ผมเขียนอีก เพราะบางคนก็เอาตัวเลขไปเล่นหวยหุ้น ถูกกันหลายคน โถ คนนับแสนนับล้านที่อ่าน เลขที่ผมเขียนมั่วๆ มันก็ต้องมีคนถูกบ้างแหละ ท่านที่เคารพ วันนี้ผมอยากแนะนำให้คนที่กำลังมีเคราะห์ หรือคนที่อยากไปไหว้พระที่ศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆ ท่านสะดวกที่ไหนก็ไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่ หลวงพ่อที่ท่านได้ละสังขารไปแล้ว แต่ท่านยังวนเวียนมาช่วยเหลือมนุษย์ และลูกศิษย์ของท่านตลอด ถ้าคนที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ หลวงพ่อมาก่อน ทั้งในชาตินี้หรือชาติปางก่อนก็ดี จะเห็นผลได้เร็ว การไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ต้องบนสิ่งของ เพราะหลวงปู่หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ท่านไม่เหมือน และไม่ใช่ข้าราชการ ไม่เหมือนกับนักการเมืองบางคน เพราะเทพเทวดาท่านอิ่มทิพย์ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ไม่รู้จักอิ่ม บางคนรวยมากแต่ยังโกงกินชาติบ้านเมือง บางตระกูลก็ชั่วจนชิน หรือเลวเป็นปกติธุระ จะเรียกตามประสาชาวบ้านว่าเลวเป็นสันดานก็ได้ ขอลำดับหลวงปู่หลวงพ่อที่น่าจะไปกราบไหว้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลวงปู่ทวด จะเป็นวัดไหนที่มีรูปหลวงปู่ทวดก็ได้ หรือไหว้หลวงปู่ทวดที่บ้านท่านเองก็ได้ สอง หลวงพ่อแขนลาย และหลวงปู่พุก วัดศาลาปูนอยุธยา สาม หลวงปู่คงวัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม สี่ หลวงพ่อโอภาสี ถนนพุทธบูชาแขวงบางมด เขตทุ่งครุ ห้า หลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยา หก หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง เจ็ด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท แปด หลวงปู่วง วัดปริวาสราชสงคราม กรุงเทพ เก้า หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สิบ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบเอ็ด หลวงปู่สงฆ์ วัดศาลาลอย จังหวัดชุมพร สิบสอง หลวงปู่ทองวัดราชโยธา วัดลาดบัวขาว สิบสาม คุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติม วัดอาวุธ ซอยจรัญเจ็ดสิบสอง สำหรับคุณย่าบุญเรือนท่านใดเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ตาม ไปกราบและไปขอน้ำศิลาอธิษฐานจากคุณย่ามาผสมน้ำดื่ม ดื่มต่างน้ำทุกวัน ก่อนดื่มให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณย่า เมตตาช่วยรักษาโรคที่เป็นอยู่ให้หายไป ถ้าเวรกรรมยังไม่มาตัดรอน มีโอกาสหายได้ทุกโรค อดีตชาติของคุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติมนั้น ท่านคือคุณย่าโม สิบสี่ เจ้าแม่กวนอิมที่มีพลังแรงที่สุดในประเทศไทย ยานเดียวกับเจ้าแม่กวนอิมที่ฮ่องกง อยู่ที่โรงพยาบาลเทียนฟ้า วงเวียนโอเดียนเยาวราช สิบห้า เทพเจ้าไท้สวยเอี้ยะที่มีพลังแรงที่สุดอยู่ที่โรงเจ ข้างวัดหลวงพ่อโสธรแปดริ้ว สิบหก ท่านท้าวมหาพรหม สี่แยกราชประสงค์ สิบเจ็ด เสด็จพ่อพิฆเนศที่มีพลังแรงที่สุดอยู่ที่ใกล้ๆเซ็นทรัลราชประสงค์ สิบแปด ท่านท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี สมุทรสงคราม สิบเก้า จตุคามรามเทพ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช และยังมีอีกมากมายหลายหลวงปู่หลวงพ่อ และเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมยังจำไม่ได้ในขณะนี้ สังเกตให้ดีๆ หลวงปู่ หลวงพ่อที่แนะนำให้ไปกราบไหว้ ล้วนเป็นพระมหานิกายทั้งนั้น ประเทศไทยเรามีพระดีๆมากมายนับไม่ถ้วน นับว่าเป็นโชคดีของคนไทยที่ได้เกิดมาในพุทธศาสนา การไปกราบไหว้หลวงปู่หรือหลวงพ่อวัดไหนก็ตาม ควรจะเข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์ก่อนทุกครั้ง และถ้าสวดมนต์บทอิติปิโส ถวายพระประธานได้ยิ่งดี การไปไหว้พระสิ่งแรกที่ต้องนำติดตัวเราไปก็คือจิตใจ จะต้องมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามีพกจิตที่เคารพศรัทธาไปด้วยเต็มเปี่ยม ไม่ต้องนำอาหารคาวหวาน หรือผลไม้ไปถวาย เพราะท่านอิ่มทิพย์ตลอดเวลา อย่างมากก็นำพวงมาลัยไปถวายก็พอ เอาสิบนิ้วต่างธูปเทียนใช้จิตใจ บูชาแทนอาหารคาวหวานและผลไม้ ขอส่งท้ายเรื่องหมอดูดูดวงอีกสักนิด ถ้าดูดวงแล้วหมอดูทักว่าดวงดี ก็อย่าประมาท อย่าหลงอย่าเหลิง ถ้าดวงดีก็ต้องรีบฉวยโอกาสทำงาน ทำเงินให้มากที่สุด อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ดวงเราทุกคนมีขึ้นและมีตก เหมือนแม่น้ำมหาสมุทรก็มีน้ำขึ้นมีน้ำลงเช่นกัน แต่ถ้าหมอดูทักว่าดวงไม่ดี ก็อย่าตกใจ ให้ตั้งสติ เพิ่มความไม่ประมาทให้มากขึ้น ขยันและอดทนให้มากขึ้น อย่าฝืนดวง อย่าหวังโชคลาภ การลงทุนต่างๆควรจะระงับเอาไว้ก่อน ไม่ก่อหนี้เพิ่ม บางคนเริ่มรวยใหม่ๆแต่ประมาท ใช้เงินฟุ่มเฟือย อยากขับรถเบนซ์ ถ้ามีเงินให้ซื้อเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงเก็บเอาไว้จะดีกว่า เช่น ซื้อที่ดิน ทำเลดีๆเก็บเอาไว้ ถ้าราคาทองลงมาพอประมาณ ก็ซื้อทองคำแท่งเอามาเก็บไว้ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ารวยเป็นร้อยล้านพันล้าน ฐานะมั่นคงแล้ว จะซื้ออะไรก็ซื้อไป ผมขับรถเบนซ์ก็จริง แต่เป็นรถมือสองที่ราคาพอซื้อได้ เพราะผมต้องการรถที่มีความแข็งแรงและปลอดภัย มี safety ดีกว่ารถยี่ห้ออื่นเท่านั้น รถพอซื้อมาราคาตกทันที ตั้งแต่วันแรกที่ออกรถ คนที่จะออกรถใหม่ต้องคิดให้ดี ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ต้องระวังให้มาก ถ้าไม่รวยจริง ถ้าไม่มีเงินเย็น และต้องผ่อน ห้า ปี หก ปี ต้องวางแผนให้ดีๆ วันนี้เรายังดีอยู่ แต่วันข้างหน้าจะดีต่ออีกกี่ปี พึงสังวรเอาไว้ด้วย หมอดูดูได้ แต่อย่าเชื่อหมอดูมากเกินไป ด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ของหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจอีกครั้งนะคะ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ